สวัสดีค่ะ Yanisa พาทำกินง่ายๆได้ที่บ้านนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกเลยขอแนะนำตัวก่อน ชื่อจุ๋มหรือว่าเรียกว่าแม่ต้นน้ำก็ได้เนาะ เราจะมาพาทำอะไร Yanisa พาทำ จะมาพาทำยำค่ะ เป็นคลิปแรกของเราจะมาทำทำยำแซ่บๆกัน แซ่บเหมือนของ ร้าน After ยำ แต่เราทำกินที่บ้านนะคะ เราจะพาทำกินที่บ้าน เดี๋ยวเราไปดูเครื่องปรุงแล้วก็วิธีทำกันต่อเลยนะจ๊ะ ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงกันเลยค่ะ มีอะไรมั่ง ก็วัตถุดิบเรามีกุ้ง ประมาณสองขีดได้แกะเปลือก แกะเปลือกทำความสะอาดแล้วก็แช่น้ำโซดาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีมะนาว มะนาวลูกประมาณขนาดนี้ เราไม่บีบน้ำนะ เราจะบีบสดๆ เพราะเราทำกินเอง หอมแขก ผักชี แล้วก็ พริกขี้หนูสวนสูตรนี้ใช้พริกขี้หนูสวนสดนะคะ มีเนื้อปูหน่อย เดี๋ยวเราจะมาเริ่มลงมือกันเลย เดี๋ยว ขอหั่นมะนาวแป๊บนิดนึงนะคะ ทำกินเองหั่นสดดีกว่าค่ะ เราจะใช้มะนาวประมาณลูกครึ่ง โอเค เห็นไหมคะ อันนี้ก็มี อ๋อ ลืมเกือบลืมเลย อันนี้คือ น้ำตาล น้ำตาลที่เราเคี่ยวแล้ว ไม่ได้เคี่ยวนานนะคะ น้ำตาลมะพร้าวประมาณครึ่งโล น้ำแก้วหนึ่ง น้ำตาลปี๊บสามขีด แล้วก็น้ำตาลทรายประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ น้ำเปล่าอะละลายกับน้ำมะขามเปียกประมาณสัก สองฝักอะค่ะ ละลายจางๆ กับน้ำแก้วหนึ่ง แล้วก็เอามารวมกัน มันจะอย่างนี้นะ เดี๋ยวค่อยบอกสูตรทีหลังนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลย อ๋อ แล้วก็มีน้ำปลาร้าต้มสุก อันนี้ขวดน้ำเปล่านะคะ เพราะว่าต้มเอง <laughs> ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ ตามท้องตลาดก็ได้ หรือว่า ถ้าใครอยากได้สูตรต้มน้ำปลาร้าเดี๋ยว แม่ต้นน้ำค่อย อันนี้อีกทีหนึ่ง แล้วก็น้ำปลา เดี๋ยวเริ่มทำกันเลย ทัพพี ทัพพีครึ่งนะคะ เดี๋ยวจะคิดว่าเอ้ยใส่ขนาดนี้จะหวานไปไหม ไม่หวานมากนะคะ เพราะว่า น้ำตาลมะพร้าวอ่ะเขาให้แค่ความหอม น้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลทรายถึงจะหวาน ซึ่งเราไม่ได้ใส่เยอะ แต่ถ้าใครทานไม่หวานก็ ไม่ต้องใส่เยอะ น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าต้มสุกแล้ว ทัพพีหนึ่ง แล้วก็น้ำปลาต่อเลย ประมาณนี้นะคะ ช้อนหน่อยๆ ช้อนโต๊ะหน่อยๆ ชูรสนิดนึง ถ้าใครไม่กินไม่ต้องใส่นะ เพราะปกติเขาต้มน้ำปลาร้า เขาจะใส่มาให้เราอยู่แล้ว แล้วก็น้ำมะนาวลงไปเลยค่ะ <coughs> เทีย บีบเอาใหม่ๆเลย จะได้หอมๆ ประมาณลูกครึ่งค่ะ จานหนึ่ง แซ่บ ไม่ต้องไปรอคิวค่ะ ทำกินง่ายๆเลยที่บ้านเราเลย โอเค ใส่ลงไปเลยนะ แล้วก็ พริก เผ็ดตามใจชอบ แต่ถ้าทำของสดอย่างเงี้ยมันต้องต้องเผ็ดออกเผ็ดหน่อย ไม่งั้นมันจะไม่แซ่บนะ มันจะคาว คนเลยค่ะ คนให้เข้ากันเลย อืม ขาดนัวนิดนึง โอเค ถ้าใครทานเปรี้ยวมากใส่ไปสองลูกได้เลยนะคะ เสร็จแล้วคนให้เข้ากันเสร็จแล้วก็ ใส่ของสดที่เราทำไว้เลย กุ้ง นะ แล้วก็ปู นิดหน่อย หอมแขกรอไว้เลยค่ะ เดี๋ยวต้นหอมใส่ทีหลังนะ ได้ไม่ช้ำมาก เห็นไหมคะ ดูน่ากินเนาะ ใครไม่กินปลาร้าก็เพิ่มน้ำปลาไปแทนนะคะ แต่มันใส่น้ำปลาร้าแล้วมันจะดูเข้ากันมากเลย เผ็ดได้อีกนะคะ ถ้าใครกินเผ็ดเนี่ย แต่แม่เติมน้ำพอก่อนนะ แค่นี้ แล้วก็ตามไปด้วยหอมเลย ให้เข้ากันแค่นั้นเสร็จค่ะ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปใส่จานกันเลย นี่เดี๋ยวใส่จานกันเลยค่ะ ชามนี้ ไม่ถึงร้อยนะคะ เบ็ดเสร็จคือเครื่องปรุงเครื่องปรุงอะไรอ่ะของสดด้วยไม่ถึงร้อยนะ เราสามารถทำได้ง่ายๆเลยเพราะว่าเครื่องปรุงแค่ไม่กี่อย่างค่ะ เหมือนน้ำตาลที่เราเคี่ยวไว้แล้วก็ เมื่อกี้ <laughs> แอบบีบน้ำมันบีบน้ำมะนาวใส่ไปอีกนิดนึง ได้เยอะอยู่นะ โอเค นี่ค่ะ อืม นี่จ้าน่ากินไหม น่ากินเนาะได้เยอะด้วย อร่อยง่ายๆได้ที่บ้านแบบไม่ต้องรอคิวค่ะแต่ถ้าใครมีเวลา ว่างอ่ะ ก็ควรทำกินเองที่บ้านดีกว่าเนาะ แต่ใครไม่มีเวลาก็แล้วแต่สะดวกจ้ะ เดี๋ยวเราไปแซ่บกันเลยนะทุกคน ค่ะเดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลยนะคะ อร่อยไหมลองชิมกันเลย โชว์อีกทีหนึ่ง น่ากินไหมคะ ได้เยอะนะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยจ้า แล้วก็มีแตงแก้เผ็ด แตงโม เริ่มกินกันเลย สูตรของน้องคนนี้ เขาจะไม่ใส่ เขาจะไม่ใส่ข้าวโพด เดี๋ยวสูตรข้าวโพดเดี๋ยวดูคลิปต่อไปนะคะ อีกร้านหนึ่งอันนี้สูตรของ After Yum นี่ง่ายๆเลยค่ะ ไม่กี่อย่าง ที่จริงตั้งใจจะทำหมูทอดด้วยนะ แต่ว่าทำไม่ทันนี่ก่อนนะ คำแรกกันเลย ต้นหอมแต่ถ้าซื้อที่ร้านก็จะใส่หอมหอมเยอะนะ อืมเนี่ยเราทำกินเองเวลากินก็ใส่น้ำหน่อยนึงพูดมากละเอาเข้าปากทีนึงอ่ะ อืม อร่อย ใครไม่กินหวานอ่ะใส่แค่ทัพพีเดียวพอนะคะ มันจะหอมไง อืม ลืมล้างผัก อืม อร่อย ก็ ว่าจะชิมให้ดูเฉยๆ จะไม่นั่งนะ ชิมหลายคำ นี่จ้ะ อร่อย จานยำ เดี๋ยวใครเข้ามาชมนี่คือกล้องไม่ได้เสียนะคะ คือหน้าแม่ต้นน้ำเอง บานเต็มจอเลย จ้ะ อืม ต้องข้าวเปล่าหน่อยนึง กินต้นหอมไปด้วย นี่จ้า น้ำฉ่ำๆเนื้อปู จานนี้ลงทุนไปไม่ถึงร้อยนะคะ ขอดูดขาปูจิตหนึ่ง อืม เดี๋ยว ปูตัวไม่ค่อยใหญ่อะ มันก็ขนาดพอๆที่เขาขายค่ะ กุ้งก็ประมาณขีดยี่สิบบาท ยี่สิบเอ็ดบาท ได้เยอะนะคะจานหนึ่ง สำหรับ แซ่บ นี่จ้า ไม่อยากโชว์หน้าเลย เดี๋ยวคนบอกทำไมไม่ไปนั่งกินดีๆ คือว่ากะว่าจะชิมให้มันคลิปแรกเนาะ ว่าจะชิมนิดเดียว แต่ไปหลายคำเลย ไปกับครึ่งจานละ คำนี้คำสุดท้ายละ เริ่มแสบท้อง อืม ไปค่ะ ไม่กินน้ำกินแตงโมแทน แม่ค้าบอก แตงโมไร้เมล็ด มันเหมือน เหมือนแตงโมอ่อนอะ มันเม็ดมันยังอ่อนๆอยู่ แต่มันมีเม็ดนะคะ เขาบอกแตงโมไร้เมล็ด อร่อย น่ากิน ก็แดงดีนะ ร้านนี้เขาจะมี มีหมูทอด มีหมูทอดเป็น แก้เผ็ด แต่ของเราแตงโมอะทอดหมูไม่ทัน เดี๋ยวชิมให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามา ติด ติดตามรับชมนะคะ ก็เป็นคลิปแรกฝาก เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าเราจะมาทำอะไรต่อ เราจะมาแซ่บกันต่อไหม ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ